กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมใคร่ขออนุญาตในการที่จะอภิปรายเรื่องปลาหมอคางดำ ตั้งแต่เกิดมานะครับผมก็เพิ่งทราบนี่แหละฮะเพราะว่าในทางอีสานของผมมันยังไม่ระบาดไปก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้ยื่นญัตติวันนี้ นะครับซึ่งผมก็มานั่งฟังประมาณสักบ่ายๆนะครับ ผมก็เลยฉุกคิดขึ้นว่า ตัวเราเองนี่จะช่วยเหลือได้อย่างไร ท่านประธานครับ ผมได้ศึกษา ค้นมาว่าปลาหมอคางดำได้มีการแพร่ขยาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดี๋ยวนี้ปี หกหก แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันมีความจำเป็นที่จะต้องว่าในผมจะไม่บอกว่าไอ้ไอ้ปี หกสิบ น่ะ รัฐบาลไหนเป็นเป็น ในการปกครองเป็นรัฐมนตรีเกษตรผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พอเพื่อนพี่น้องได้มีการตั้งกระทู้ก็ดี ยื่นญัตติก็ดีในวันนี้ ผมก็เลยบอกว่า มันจะพ้นความรับผิดชอบของรัฐบาลก็ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านนายกเศรษฐาเองก็แล้วแต่ ได้สั่งการให้ท่านธรรมนัส นะครับเพราะไอ้สิ่งที่มันระบาดมาแล้วเนี่ย นะครับมันก็ต้องดำเนินการไปพร้อมๆกัน ความหมายก็คือพร้อมๆกับทางวิจัยว่าเราจะเราเราจะทำยังไงในการที่จะขจัดมันได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนผมจะไม่เอ่ยอ้างว่ามาอย่างไง เพราะว่าตัวผมเองก็รู้นะครับว่า มีแต่ปลาน้ำจืดทั่วไปซึ่งทุกคนก็รู้ บ้านผมก็มีปลาดุก ปลาช่อนปลาข้อปลาลูกคอกปลาขาวปลานิลปลาอะไรต่างๆที่เป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำโขงก็จะมีปลาเนื้ออ่อน ปลาบึกปลาอะไรต่างๆทุกปลานี่ เดี๋ยวนี้เลี้ยงเกือบได้หมด มีการเลี้ยงเกือบได้หมด และทีนี้ก็บอกปลาหมอคางดำนี่พอมาดูแล้วผมก็ดูแล้วดูอีกดูจากสื่อมวลชน นะครับว่าและท่านอภิปรายก็หลายท่าน เพิ่งทราบนะครับ แต่พี่น้องที่บ้านเนี่ยนะ เขาไปถ่ายรูปมาเนี่ยเขาบอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ย ในฐานะชาวบ้านที่อยู่ชนบทมาตลอดเนี่ย ซึ่งเขาก็ไม่ใช่นักวิชาการเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาว่าเป็นปลานิลครับ ปลานิล แล้วทีนี้พอต่างกับปลาหมอเยอะปลาหมอหรือว่าพาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าปลาเข็งอีสานเนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็ส่วนข่าวต่างๆเนี่ยก็ นะครับ ก็ว่าเจอในบ่อปิดบ้าง บ่อเปิดบ้างน้ำหนักเกือบกิโลเยอะแยะไปหมดมันปลาหมอที่ไหน นะครับ นั่นแหละก็งงไปหมดอาจจะเป็นปลาหมอ โลกนี้มั้งครับถ้าเป็นปลาหมอที่ถ้าเป็นปลาหมออีสานมันก็จะเป็นตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นปลาหมอตัวที่เขาผลิตภัณฑ์ที่เอามาเลี้ยงเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ผมคิดว่าปลาหมอที่เขาปิ้งขายย่างขายคือปลาหมอเลี้ยง แต่มันไม่คางดำครับที่อยู่อีสานผมล่ะก็มันก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเมื่อก่อนปลานาธรรมดาเนี่ย มันมันอร่อยมากนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ายังไงก็เขาก็บอกว่ายังไงก็ปลานิลมันเถียงกันอยู่เดี๋ยวนี้ แต่เพียงแต่ว่ามันคางมันดำเฉยๆ นี่อย่างนี้นะ โพสต์มาก็ได้นะฮะนี่ นี่ เขาถ่ายมา ปลานิลคางดำครับ ผมก็แล้วจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวนี้เราต้องมาช่วยกัน ช่วยกันแบบไหนล่ะฮะ ผมเชื่อมั่นว่าผมเป็นสสรัฐบาลเราก็บอกรัฐบาลไปเวลาไปประชุมพรรคเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความเดือดร้อนของพี่น้องทั้งประเทศสิบหกจังหวัดมันอาจจะระบาดเป็นสิบเจ็ดจังหวัดสิบแปดจังหวัดอะไรก็ได้ ท่านประธานครับ ผมเป็นประธาน เครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ของประเทศนี้ นะครับก็ดูพี่น้องชาวสวนยางทั้งหมด ก็ได้มีการหารือว่า เฮ้ยเราจะช่วยยังไง ท่านประธาน บอร์ดการยางก็คือผู้ใหญ่เพิกเลิศวังพงศ์ นะครับ ก็หารือกันไปว่าจะช่วยกันยังไงรัฐบาลจะช่วยกันยังไงงบประมาณไม่มีเขาก็คือเราไปค้าขายยางนี่เขาเรียกว่า บี ยู พอ บี ยู ก็หาได้กำลงกำไรมาบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันจะมีภาพจัดการยางมันจะมีวงเล็บนั้นวงเล็บตั้งแต่วงเล็บสี่สิบเก้าวงเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วแต่ไม่ต้องอธิบาย บี ยู เขาหาตังค์ได้ เขาจะช่วยยังไงครับณวันนี้เขาประกาศออกมาว่า เขาจะดูแลโดยใช้งบประมาณของพวกยางนี่แหละซึ่งเป็นงบร่วมของพวกผมซึ่งเป็นชาวสวนยางด้วยเนี่ย และเรายินดีก็จะช่วยคนละไม้คนละมือ กยทหรือการยางแห่งประเทศไทยก็อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้ดำเนินการว่า คือกินมันเยอะกินยังไงก็ไม่หมดปลาธรรมดาแล้วก็กินจนไม่หมดอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาไปทำปุ๋ยครับ เราจะนำร่องนะครับผมจะอธิบายเลยฮะนำร่องทั้งสิบหกจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ในช่วงปลายปีงบประมาณนี้แหละ นะฮะ โดยจะใช้ปริมาณ หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้าน กิโล นะครับซึ่งจะมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมกันทำประมงก็ต้องมาดู กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ต้องมาดูการยางก็ต้องมาดูเพราะมันเป็นเงินการยาง นะครับ เราจะต้องมีผู้รวบรวมก็คือเกษตรกรนี่แหละ เกษตรกรคือพวกแพปลา นะครับผู้ประกอบการประมงสหกรณ์การประมงขั้นตอนการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเหล่านี้มาลงทะเบียนคือเราใช้งบประมาณห้าสิบล้านบาทครับ ถึงแม้มันจะระบาดเยอะอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งผมต้องการอยากประชาสัมพันธ์ของผมที่เป็นประธานเครือข่ายการยางนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งแรกๆในการที่จะต้องขจัดนี้ เขาจะเอาปลาหมอคางดำนี่นะครับ ไปทำปุ๋ยครับ โดยให้พอดกรมพัฒนาที่ดินไปดำเนินการในการจัดการตามวิชาการ เพราะเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาจะเอาไปทำปุ๋ยเรากินไม่หมดก็เลยเอาจะเอาไปทำปุ๋ยนำร่องนี่แหละฮะโดยใช้ปุ๋ยหมักหมักกระจายน้ำธรรมชาติเพื่อที่จะเอาไปให้พี่น้องเกษตรกรยางพาราไปผสมปุ๋ย ใช้ เอ็น พี เค เอามาผสมโดยใช้ไปผสมอินทรีย์ผสมกับ เอ็น พี เค มันก็จะลดต้นทุนตัวนี้ค่ะ นี้ตรงนี้เราได้ดำเนินการ นะครับมาช่วงเวลานี้แล้ว และมีแผนงานต่างๆซึ่งจะต้องดำเนินการตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่เดือนนี้แหละนะครับ กรกฎาคมมีแผนออกมาสามสิบกันยาก็จบแล้วฮะ แต่จะทำจริงๆในสิงหาครับมีแผนดำเนินการอย่างดีครับณวันนี้ แต่ท่านประธานนี้ก็เป็นคนละไม้คนละมือคือเพื่อนทั้งหลายเพื่อนสมาชิกทั้งหลายผมพูดในฐานะที่เป็นตัวแทน นะครับปวงชนชาวไทยทั้งประเทศเป็นสสภาคอีสานแต่ก็ด้วยความห่วงของพี่น้อง ทุกท่านที่ประสบอย่างนี้แต่ในเรื่องวิจัยในเรื่องขจัดในเรื่องต่างๆอะไรต่างๆที่ต้องดำเนินการมันไม่ใช่วันเดียวนะฮะ ที่จะต้องบอกอะไรก็นายกเศรษฐาอะไรก็ธรรมนัสซึ่งเขาดำเนินการอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอกราบเรียนกับเพื่อนสมาชิกว่านานาจิตตังที่เป็นความคิดเอาละคนมันกดดันเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหมือนกันพี่น้องเดือดร้อนเขาก็มาหาผู้แทนผู้แทนเดือดร้อนก็ต้องไปหาคนที่มีความส่วนรับผิดชอบว่าจะช่วยเหลืออย่างไงเอาละเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยได้ช่วยท่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอา ชาวสวนยางมายุ่งอะไรเฮ้ยก็เป็นคนในประเทศไทยอะ ราคายางมันดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นเดี๋ยวนี้มันถึงว่ามันลดลงมาหน่อยเราได้กำไรมานิดหน่อยเราก็เลยไปช่วยห้าสิบล้านครับ นำร่องไปซะก่อนสองเดือน ถ้าหากมันมีความจำเป็นที่จะต้องทำมันก็เหมือนวิจัยในในนี่แหละถ้าทำได้ต่อไปอาจจะต้องมีการหางบจากรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นโครงการต่อไปในการที่เดิมเนินเราคิดไม่ออกอะนะครับเพราะเราก็เป็นสสเหมือนกันกับพวกท่านแต่เราคิดแบบนี้เราคิดในการที่จะช่วยเพื่อนช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับผมก็ไม่อยากจะให้ระบาดไปหรอกเดี๋ยวนี้ปลาก็กินไม่หมดทางบ้านผมน้ำโอ้โหออกมาปลาที่มันเป็นปลาธรรมชาติเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปปลาเลี้ยงก็มีเอาไปมันก็จะไปมีปัญหาหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขจัดไป กยทนี่ ร่วมกับเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเริ่มต้นในการช่วยเหลือพี่น้องอย่างนี้ผมขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานที่ให้โอกาสในวันนี้กราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไป